สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ ตอนนี้ปอนพาคุณผู้ชมนะครับ มาอยู่ที่หน้าผารีสอร์ทนะครับ บ้านคลองดินดำตำบลหมูสีนะครับ ที่เขาใหญ่นี่เองนะครับ ซึ่งวันนี้ปอนมีที่ดินแปลงเกือบ2ไร่มานำเสนอครับ นะ หนึ่งในนั้นนะครับของโครงการที่ถูกจัดสรรขนาดใหญ่เนี่ยก็คือหน้าผารีสอร์ทแห่งนี้นี่เองนะครับ ซึ่งคุณเจ้าของเนี่ยเป็นศิลปินแห่งชาติครับ เปิดให้บริการมาหลายปี แล้วก็มีนักท่องเที่ยวแวะเวียนมาพักผ่อนมาใช้บริการมากมายเลยครับนะ เดิมทีที่นี่นะครับชื่อโครงการเดอะล็อกครับถูกจัดสรรมา พักหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็มีที่ดินล็อกสวยๆแปลงสวยๆมากมายเหลือเกินนะครับ ซึ่งวันนี้ปอนมีที่ดินเข้าใหม่นะครับในโซนเดียวกันนะฮะอยู่ถัดกันตรงข้ามกับหน้าผารีสอร์ทนี่เองนะครับเนื้อที่เกือบ2ไร่ทีเดียวนะเดี๋ยวพอดื่มชาเสร็จเดี๋ยวเราไปทำงานกันคุณผู้ชมเดี๋ยวปอนขออนุญาตนะครับพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมที่ดินแปลงนี้ครับว่า ราคาแล้วก็รูปแปลงจะสวยแค่ไหนครับนะครับ โอเคครับนี่นะครับจากถนนใหญ่มาเพียง200เมตรนะครับถนนเส้นนี้ มุ่งหน้าไปหน้าผารีสอร์ทก็คือตรงนี้นะครับที่เราไปดื่มชากันเมื่อครู่ จากนั้นให้เลี้ยวซอยซ้ายนี่เองคุณผู้ชมจุดสังเกตไม่ยากครับตรงนี้เขากำลังสร้างบ้านพอดีเลยนะครับเริ่มมีคน มาขึ้นบ้านพักตากอากาศกันละนะฮะส่วนที่ดินแปลงที่เราจะไปดูกันวันนี้อยู่สุดทางนี้เองครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นแปลงนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราเดินไปชมกันครับคุณผู้ชมครับ นี่ไงครับทุกท่านครับนะจากที่หัวมุมเมื่อครู่ เพียง40เมตรเองนะครับก็จะมาเจอที่ดินแปลงนี้นะครับซึ่งเป็นแปลงของเราวันนี้ นะครับซึ่งเป็น ที่ดินที่ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีนะครับตัดหญ้าตัดต้นไม้ให้ นะครับหน้ากว้างของเขาจะอยู่ที่35เมตรนะครับลึกเข้าไป47เมตร ส่วนรูปแปลงเขาจะ สวยทีเดียวครับในมุมมองของปอนจะเป็นรูปถุงเงินนะเขาจะไปป้านข้างหลังกว้างเลยทีเดียวคุณผู้ชมครับ นะแล้วก็มีความสูงเสมอถนนนะครับผม เดี๋ยวเราก็ไปชมภายในกันนะครับ เนื้อที่ของที่ดินแปลงนี้นะครับ1ไร่3งาน15ตารางวาหรือ715ตารางวาครับคุณผู้ชม นะซึ่ง เนื้อที่เกือบ2ไร่เลยทีเดียว นะครับผมกว้างแล้วก็เหมาะสำหรับขึ้นบ้านทำอะไรได้หลากหลายเลย นะครับ สังเกตว่าคุณเจ้าของที่ถือครองแต่ละแปลงเริ่มมาขึ้นบ้านกันแล้วนะครับเป็นบ้านพักตากอากาศคุณผู้ชมเห็นเงาตรงนั้นไหมฮะสำหรับแปลงนี้เราจะเห็นเงาของ เขาใหญ่พอดีเลยคุณผู้ชมครับนะตรงนี้จะเป็นเงาเขาใหญ่นะ นี่มองเข้าไปก็เห็นเลยนะครับไม่มีอะไรบดบังทั้งสิ้นนะครับผม ที่ดินของเขาจะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับตรงนี้คือเฉียงใต้นะตะวันตกจะอยู่ฝั่งนี้นิดนึงนะครับไม่ปะทะซะทีเดียวนะครับแล้วก็ อากาศเย็นสบายนะครับเย็นโล่งโปร่งสบาย ศักยภาพของที่นี่ก็คือ มีความสูงเหนือระดับน้ำทะเล380เมตรคุณผู้ชมครับ ไม่มีประวัติน้ำท่วมแต่อย่างใดนะครับแล้วก็ โซนข้างเคียงก็คือ บ้านคลองดินดำนะฮะตรงนั้นจะมีเซเว่น เพียง1 กิโลเมตรเองนะครับแล้วก็มีชุมชนมีซื้อของขายมีอนามัยมีโรงเรียน นะครับไม่เปี่ยวแล้วตรงนี้สังเกตว่า พื้นที่ติดกันก็คือ โครงการออกซิเจนนะครับคุณผู้ชมอยู่ตรงนี้เองนะฮะซึ่ง เท่าที่ทราบนี่โครงการขายได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็มีลูกบ้านแล้วตรงนั้นเห็นรถวิ่งริ้วๆอยู่นั้นก็คือถนนใหญ่นะครับที่เลี้ยวเข้ามา ถึงที่ดินแปลงนี้นะฮะใกล้มากคุณผู้ชมครับแล้วก็มีเพื่อนบ้านนะ มี ประปานะครับเป็นประปาของเจ้าของโครงการจัดสรรไว้ให้นะครับแล้วก็มีไฟฟ้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องนี้นะ ซึ่งแน่นอนถ้าคุณผู้ชมจะต้องใช้น้ำปริมาณมากๆก็เหมือนแปลงข้างเคียงตรงนี้เขาทำฟาร์มเห็นไหมฮะก็เขาก็เจาะน้ำบาดาลแล้วเก็บไว้ ไม่มีปัญหาเลยนะครับโซนนี้มีน้ำบาดาลนะยืนยัน นะฮะที่นี่มีทั้งสองแท้งเนี่ยเห็นไหมฮะเขาเก็บไว้ทำ นะ จุดเด่นของแปลงนี้นะครับเรียนตามตรงเลยคุณผู้ชมครับสำหรับท่านใดที่ศึกษาราคาที่ดินของเขาใหญ่นะครับ ต้องบอกว่า ที่ดินแปลงนี้ราคาโดดเด่นมากคุณผู้ชมครับ ปอนขออนุญาตเปิดราคาเลยนะครับที่ดินแปลงนี้ เปิดราคาเพียงตารางวาละ 10,000 บาทนะครับ เท่ากับว่า715ตารางวาก็คือ ยกแปลง 7,150,000 บาทครับคุณผู้ชม ค่าโอนก็ สะดวกก็คนละครึ่งหรือพูดคุยกันนะ แม้กระทั่งในส่วนของ ราคานะครับสามารถพูดคุยกันได้เพิ่มเติมอีก นะครับผ่านปอนได้เลยแล้วก็ท่านใดถ้ามาไม่ถูก นะครับสามารถนัดปอนได้นะครับปอนยินดีที่จะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมที่นี่ ดูสิคุณผู้ชมครับ รั้วรอบขอบชิดนะขอบเขตชัดเจนแล้วก็คุณเจ้าของโครงการดูแลให้อย่างดีเลย นะครับแล้วก็แพลนว่า กำลังจะปรับปรุงถนนด้านหน้าให้นะครับ ในอีกไม่กี่เดือนนี้เองนะครับเดี๋ยวจะมีโรยหินคลุกให้นะครับตอนนี้ยังเป็นดินอยู่นะอันนี้เรียนตามตรง นะครับ ช่วงหน้าฝนก็จะมาสัก 2-3 เดือนที่เชื่อแฉะบ้างนะครับแต่ถ้าพอลงหินคลุกแล้วก็ ปกติครับผมนะ ผืนนี้มีก้อนหินไม่มากครับนะที่ฝังอยู่ในดินก็มีประปรายนะครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นส่วนก้อนโดดๆขึ้นมาก็เห็นอยู่ 2-3 ก้อนนะครับ เอาไว้ตกแต่งครับคุณผู้ชมนะครับ จะเอาออกก็ได้หรือจะเปลี่ยนตำแหน่งวางก็ได้นะ นี่เหมาะครับแปลงนี้ผืนใหญ่ ค่อนข้างใหญ่นะครับส่วนล็อกอื่นๆอาจจะมีประมาณ1ไร่บ้างนะครับไร่เศษๆบ้างนะครับที่ปอนเคย รีวิวก็ดีหรือที่ปอน ขายไปแล้วก็ดีนะครับอย่าง แปลงล่าสุดเพิ่งโอนไปเดือนที่แล้วก็คือแปลงถัดไปสัก 2-3 บล็อกตรงนั้นนะครับคุณผู้ชมก็ขับรถมาชมแล้วก็ตัดสินใจเลยมาคุยกันที่หน้างานนะครับจบเลยแปลงนั้นนะครับซื้อขายกันง่ายๆเพราะว่า อย่างที่เรียนให้ทราบครับถ้าท่านใดศึกษาราคาแล้วจะทราบดีว่าที่นี่ ราคานี่โอ้โหนะครับเป็นราคาที่ เหมาะมากๆนะครับแล้วก็ความเป็นมาก็คือที่ดินผืนนี้จะเป็นของคุณเจ้าของโครงการเองนะครับ ที่เขา อายุมากแล้วนะครับเป็นช่วงเปลี่ยนมือนะครับเป็นช่วง ปล่อยผ่านนะครับแล้วก็ถือครองมานานนะครับไม่มีธุรกิจเฉพาะแต่อย่างใดนะครับคุณผู้ชม อากาศดีเย็นโล่งโปร่งสบายพิกัดตรงนี้นะครับก็คือหน้าผารีสอร์ทนะครับให้ปักหมุดมาเลย นะครับเลี้ยวจากแยกคลองดินดำนะครับขวามือจะเลี้ยวไปทอดคาน่า จากจุดนี้ก็7กิโลนะครับปั๊มปตท.อยู่ใกล้ๆย้อนมาตรงนี้ก็7กิโลนะครับส่วน ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่15กิโลนะครับถ้าคุณผู้ชมวิ่งถนนธนรัตน์ก็จะ ผ่านตรงนั้นมาก่อนนะครับ นะ อากาศโอโซนยัง เย็นสบายปกติแล้วก็หายใจได้เต็มปอดคุณผู้ชมครับนะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2กว่าๆนะครับ ไม่มีค่าฝุ่นนะครับ ลมพัดโฟลว์มากสังเกตจากเสียงลมได้นะฮะแล้วก็จะมีเพื่อนบ้านข้างเคียงไม่เปลี่ยว ถนนหนทางอยู่ใกล้ๆนะครับ เหมาะครับคุณผู้ชม ฝากพิจารณาแล้วก็ตัดสินใจนะครับ นะฮะที่ดินส่วนใหญ่ที่ปอนรับงานเข้ามาจะ มีการทำวิเคราะห์ราคาวิเคราะห์ตลาดไปแล้วนะครับ เหมาะสำหรับการซื้อขายได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับ นะครับเดี๋ยวเรียนเชิญ แปลงนี้ก็น่าจะพูดคุยไม่ยากครับคุณเจ้าของใจดีนะครับใจดีแล้วก็ เจรจาต่อรองได้เลยครับถ้าราคาพร้อมจบนะครับถ้าคุณผู้ชมพร้อม นะ คุยได้ครับนะแล้วเดี๋ยวพบกันที่นี่หรือโทรมา สอบถามรายละเอียดของปอนเพิ่มเติมได้ก่อนนะครับ นะ วันนี้ปอน ขอบพระคุณมากๆที่กรุณาติดตามรับชมนะครับแล้วเดี๋ยวพบกัน ที่ดินแปลงถัดๆไปหรือบ้านนะครับใน เขาใหญ่แล้วก็โคราชนะครับปอนนำเสนอคุณผู้ชมเรื่อยๆสำหรับวันนี้ ขอตัวเพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชม แล้วพบกันขอให้คุณผู้ชมสุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆครับ ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ